ใส่แว่นถ่ายงานครั้งแรก แต่แว่นแพงมากเลยอ่ะ ยิ่งสายตาสั้นยิ่งเลนส์แพง สวัสดีค่ะ แพมสุชานุชค่ะ ปัจจุบันแพมทำอาชีพนักแสดงค่ะ สังกัดช่องเจ็ดค่ะ ก่อนที่แพมจะมาทำเลสิกนะคะ แพมมีค่าสายตาข้างขวา สี่ร้อย ข้างซ้าย ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ซึ่งเป็นสายตาสั้นไม่เท่ากันด้วย ใช้ชีวิตยากมากๆค่ะ ต้องบอกว่าสายตาสั้นเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันมากๆ แล้วยิ่งอาชีพของแพมนะคะ เป็นอาชีพนักแสดงเนาะ ต้องอยู่หน้ากล้องตลอดเวลา แล้วที่สำคัญคือในบทบาทของตัวละครแต่ละละครเนี่ย จะใส่แว่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่คอนแทคเลนส์ตลอดเวลา ซึ่งการถ่ายหรือว่าการทำงานของแพมเนี่ยทำงานนานมากๆ เกิน สิบ ชั่วโมงต่อวัน บางที ข้ามวันด้วยซ้ำ ซึ่งแพมจะต้องอยู่กับคอนแทคเลนส์เป็นเวลานานมากๆค่ะ แล้วพอต้องใส่คอนแทคเลนส์นานๆนะคะ ก็มีผลกระทบตรงที่สายตาตาแพมแห้งมาก ต้องคอยหยอดน้ำตาตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญเวลาที่เราล้างหรือทำความสะอาด การทำความสะอาดคอนแทคเลนส์นะคะ มีความซับซ้อนเยอะมากๆ บางทีก็ไม่มั่นใจว่าเฮ้ยทำความสะอาดมันสะอาดแล้วจริงๆหรือเปล่า แล้วแพมต้องทำงานหนักทุกๆวัน ใช้สายตาหนักทุกๆวัน เพราะฉะนั้นแพมคิดว่าสายตาสั้นเป็นอะไรที่ลำบากต่อการใช้ชีวิตมากๆค่ะ ก่อนที่แพมจะมาทำเลสิกนะคะ ก็ได้มีการ research ข้อมูล เยอะมากมายเหมือนกัน เพื่อนบางคนก็บอกว่าอย่าทำเลย เน้นใส่คอนแทคเลนส์ดีกว่า เพราะว่าทำเลสิกไปเนี่ยหลังทำตาจะแห้งมากๆนะ ต้องคอยหยอดน้ำตาตลอดเวลา น้ำตาเทียมตลอดเวลา ซึ่งแพมก็คิดว่า ถึงจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ต้องหยอดน้ำตาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าโอเค เราทำให้จบๆไปเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ เหตุผลที่แพมตัดสินใจมาทำเลสิกที่โรงพยาบาลพญาไทสามนะคะ เพราะว่าแพมอยากให้การทำงานการใช้ชีวิตของแพมง่ายขึ้นค่ะ จะได้ไม่ต้องตื่นมาแล้วก็ล้างคอนแทคเลนส์ ซึ่งอะไรมันเป็นเป็นอะไรที่หลายขั้นตอนแล้วก็ซับซ้อนมากๆ อยากใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น ทำงานได้แบบสะดวกใจสบายสายตามากขึ้น ตาก็จะต้องไม่แห้งด้วยค่ะ ที่แพมรู้จักศูนย์เลสิกพญาไทสามได้นะคะ ก็ว่าก็เพราะว่ามีพี่ๆ มีรุ่นพี่ พี่บิ๊กณทัศน์นะคะ แล้วก็พี่ยาย่า พี่สองคนนี้ก็ไปบ่นกับเขาว่าพี่หนูไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์เลยอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันลำบากมาก ตามันก็แห้งมาก เวลาแสดงอารมณ์หรือว่าเล่นละครอ่ะ มัน มันไม่สุด เพราะว่าตาเราแห้ง บางทีเราต้องจ้องหน้าคู่แสดงอย่างเงี้ย อย่างกับพี่บิ๊ก พี่บิ๊กไม่แน่ใจว่าพี่บิ๊กทำเลสิกที่นี่หรือเปล่า แต่ว่าพี่ยาย่าทำเลสิกที่นี่ชัวร์ค่ะ พี่ยาย่าก็แนะนำมาว่าโอเค พี่ทำที่ โรงพยาบาลพญาไทสามนะ เดี๋ยวพี่แนะนำมาให้ เขาทำดีมาก แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องตาของเรามากๆค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะมีความกังวลมากๆ โดยเฉพาะอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องตา กังวลถึงขั้นเก็บไปฝันเลยนะคะ ว่าเฮ้ยกระจกตาเราอ่ะจะโอเคหรือเปล่า จะทำได้ไหม ยิ่งเราใส่คอนแทคเลนส์มา ยิ่งแพมใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นเวลานานมากๆ หลายปีมากๆเลยนะคะ ที่ใส่คอนแทคเลนส์ทั้งแบบแข็งแบบนิ่ม ซึ่งความกังวลส่วนตัวก็กลัวว่ากระจกตาจะบางหรือเปล่า แต่ที่พี่ๆทีมงานเขาก็ช่วยดูแลเต็มที่มากๆค่ะ ก่อนที่จะทำเลสิกนะคะ ก็จะมีการตรวจสภาพสายตาของเราก่อน สุขภาพตาของเราก่อนว่าตาของเราเนี่ยโอเค หรือว่าพร้อมกับการที่จะเริ่มทำเลสิกหรือเปล่า ซึ่งรายละเอียดขั้นตอนตรงนี้นะคะ พี่ๆทีมงานเขาก็จะช่วยแนะนำให้อย่างละเอียด แล้วก็คอยดูแลแล้วก็ ใกล้ชิดในการขั้นตอนตรวจสุขภาพตาของเรามากๆเลยค่ะ
น้องแพมใช่ไหมครับ จริงๆแล้วสำหรับน้องแพมเบื้องต้นเนี่ยพี่หมอดูจากพื้นฐานของกระจกตาที่เราตรวจไปแล้วเนี่ยทำได้ทุกวิธีเลยฮะทำได้ทุกวิธีนะฮะใช่กระจกตาค่อนข้างดีฮะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตตรวจเพิ่มเติมอย่างอื่นนิดนึงนะดูว่าจอตาเป็นยังไงสุขภาพโดยรวมเป็นยังไงก่อน
หลังจากที่แพมทำเลสิกจะเป็นยังไงนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้ใส่แว่นอยู่ เดี๋ยวรอบหน้ามาจะถอดแว่นแล้วค่ะ หลังจากที่ทำเลสิกหลังทำวันแรกนะคะ ก็ตอนแรกอะไม่คิดว่าจะสามารถมองเห็นได้ชัด แล้วก็มองเห็นได้เร็วขนาดนี้นะคะ คือหลังทำแล้ว แล้วก็นอนหนึ่งคืนเท่านั้นตื่นมาก็คือมองเห็นได้ปกติเลยถอดเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ถอดที่ครอบตาออกก็สามารถแบบมองเห็นชัดเจนได้ปกติเลยค่ะ ฝากติดตามผลงานอื่นๆได้ทางช่องทาง ไอ จี Instagram นะคะ แพมสุชานุชนะคะ มี Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแพมด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากทำเลสิกนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาได้ที่นี่เลยค่ะ หรือว่ามาทำที่นี่ก็ได้นะคะ ศูนย์เลสิกซูเปอร์เซ็นเตอร์พญาไทสามค่ะ